ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นางสาวกจกรสุภบวรสถิต นางสาวกมลพรพัฒนศิริ นายกฤตินก่อเกิด นางสาวขวัญฤทัยบุตรศรีรักษ์ นายจารุวัฒน์รอดบรรจง นางสาวจุฬาลักษณ์บูรณประสบชัย นายเจตพงศ์กล้าหาญ นางสาวเจนจิรารัตติวัน นางสาวชนนิการหานไพบูลย์ นางสาวชนทิชาศรีมาวงศ์ นางสาวสวิสาผู้เจริญชัยวัน นายชัยวัฒน์โสอนุช นายโชคชัยวงศ์ใหญ่ นางสาวณัฐฐาจึงเจริญพาณิชย์ นางสาวณัฐการพรหมสิริ นางสาวณัฐริกาเหล่าธรรมทีป นางดวีกุสุมาวายุนี นางสาวดุงทิคิมเล นางสาวธีรจิตแสนพล นายธนาวิทย์เกื้อมิตร นายธนาวุฒิพลอยมีรัศมี นางสาวธิดารัตน์เหล่าชัย นายธีรรัตน์พฤทธเมธาวิสุทธิ์ นายนพรุธเคียงกิติวัน นายนพวิทย์ยานไพศาล นางสาวนราพรตั้งหทัยทิพย์ นายนันนภัสสุขเกษม นายนิพิษพลปนามสา นายบุญพบชัยศรีขวัญ นางสาวบุษยพัฒน์ใจห้าว นางสาวปวราปาจิต นางปาลักษ์สิงห์ นายปิยภูมิโนนสูง นายปุญชรัตน์ปิลอง นางสาวพนิษฐาดำส่งแสง นางสาวพันธิวาคงคารัตน์ ภควิทย์เมธาธีรนันท์ นางสาวภัทรณัชชาชาญวิชัย นางสาวภัทรารีอินทมาศ นางสาวภาสุนีเหล่าหวุฒิชัย นางสาวมัทุรินเนตรสูงเนิน ว่าที่ร้อยตรีหญิงมนัสวีจันรอด นางสาวยุวพรพิญญกิจ นางสาวรวินันท์ประดิษฐ์แสงทอง นางสาวริต้าไฮรานิ นางสาวโรสมารินาอันนัว นางสาวลลิตพันธ์หงทนี นางสาววรรณการกิติภาสพันลบ นางสาววรรณิสาทรัพย์เย็น นายวรากรอัครเสรีนนท์ นางสาววรรณวิสาดีนิน นายศิรวัฒน์อุดมศักดิ์ นางสาวศิราพรสุนทรหุด นางสาวสิริพัฒน์เงินเนตร นายศิรวิทย์แก้วผลึก นายสุทธิโรจน์มีสวัสดิ์ นางสาวสุพิชชาวันวิมลสุข นายสุลักษณ์ชัยขัน นางสาวหทัยวิทย์พละศักดิ์ นางสาวออนปิยะอังอติชาติ นายอเดนาโนวา นางสาวอังคณาเขื่อนเพชร นายอุทิศสุริยา วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นายกกุฏพันธ์บุหลัน นางสาวกุศพรวรนิต นางสาวกนิกนันทินพลึกงาม นางสาวกนกพรเลิศกาญจนาภรณ์ นายกมุตขวัญข้าว นางสาวกฤติยาเพิ่มพิมพ์ นายกวินภพเพชรนาม นางสาวกวิศราก้อนศิลา นางสาวกวิศราหลงศักดิ์ปรีชา นายกสิดิตทองดอนสน นางสาวกัญชลิกาทองเมือง นางสาวกัญญาณัฐก้อนเกต นางสาวกัญญารัตน์สุขสมใจสมาน นางสาวกาญชนกคล้ายดี นายกิติวัฒน์วรเกต นายกิติศักดิ์สว่างวารีสกุล นางสาวกิรติพรเยาวหรี นางสาวกุลรัตน์พิชยปิญโย นายคณพรกุลนันท์ภักดี นายจักริดทองใบ นายจักริดเรืองธรรมรงค์ นางสาวจันสุดาพิมพา นางสาวจดาภาเล็กสิงโต นางสาวจิตรีรัตน์ชินวรรัตน์ นางสาวจินตปาตีอินใหญ่ นายจิรวัฒน์มุ่งตุ้มกลาง นางสาวจิรัชชาก้าวเอี้ยน นางสาวจุธารัตน์จูชากสิก นางสาวจุฬาลักษณ์จิรทิติศักดิ์ นางสาวเจริญลักษณ์สุชาติพงศ์ นายเจษฎากรบุญรัตน์ นายโจชัวโอโซริโอ นางสาวชนิดสราเศรษฐกิจ นางสาวชนลดาใจเอื้อ นายชลัมพลจนพุ่ม นางสาวชวิตสาจิรสันติกุล นายชาญโอลิเวอร์อเวดิโน ซาเรียนูมาลาดีมาลิกอับราฮิม นางสาวยานินแจ่มใส นางสาวธิตาพรเหมสรรนานนท์ นางสาวธิติมาวงจำปี นางสาวณัฐนิชาฉ่ำจิตชื่น นางสาวณัฐกมลธรณิติยาน นายณัฐกิจเจริญดี นางสาวณัฐยาภัทรพิพัฒน์กุล นายณัฐนนท์ตัวลือ นายณัฐพลธนลือ นายณัฐพัฒน์รัตนหัสดิน นางสาวณัฐรัตน์เกิดกิจ นายณัฐวัฒน์ธนสารโชคพิบูล นางสาวณัฐสิริไพศาล นางสาวณัฐสุดาสิงโตทอง นางสาวนิชการนิชากรพงศ์ นางสาวนิชากรอมรบุญชัย นางสาวนิชาพัฒน์วิเศษชลทาน นางสาวดวงกมลเตียนภัทรดิลก นางสาวธนัชชาวิเชียรกัญญารัตน์ นายธานเทนาว นายทีปกรพันพรหม นางสาวธนพรทรัพย์โชคภูล นายธนพลโพพันเหมือน นางสาวธนกรจินโนวาท นายธนภูมิโคสิตานนท์ นายธนากรประสานศรี นายธนากรวาระเพียง นางสาวธาริกาล้อมเจริญวงศ์ นางสาวธีรานุชเจริญชื่นสิริ นางสาวนดายีมัสซา นายนนท์นฤทธิ์ศรีโพรัตนะ นางสาวนรินทร์เคล่า นายณัฐวิทย์คุ้มวิจัยรัตน์ นางสาวนันทชพรชัยชนะ นางสาวนิลูอินเดรียวาดานิ นางสาวหนึ่งเหวียนทิไม นางสาวนุชนาถสุนทรนนท์ นางสาวปนัชยาพิชัยโยธกุล นางสาวประกายทิพย์สมจิต นายปราโมทหอมแก่นจันทร์ นางสาวปริชยาเกลี้ยงเกลา นางสาวประวรรณรัตน์ชัยศรี นางสาวประวรรณรัตน์ศรีทอง นางสาวปวีนุชไตรเมธ ว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงปวีณามุกดา นายปองนัททรงจิตสมบูรณ์ นางสาวปุญญาเลิศศรีทัศน์ นายปุณพัฒน์สิริสายัน นางสาวปุญญาพรคำแดง นางสาวภกาการเงินประดับ นายพงศกรยันตสิริ นายพงพลตวัฒน์บัณฑิต นางสาวพัชราภาสิงห์ลี นายพนมศักดิ์ต่อมใจ นายพรพงศ์สิริรัตน์สกุล นางสาวพัชราภาหานมุ่งธรรม นางสาวพัศรณัฐเดชมา นางสาวพัฒพิมลกิจชนะการ นางสาวภัตราพรชัยสงวนสุข นางสาวพันธิตรายาแก้ว นายพิบูลผลวิมลธรรม นายพิพัฒน์พลรักษาผล นางสาวพิมพ์ใจรัตนมุนี นางสาวพิมพลอยประเสริฐวสุ นางสาวพิมพิการรัตนอาภรณ์ นางสาวพิมพิชชาบำรุงทรัพย์ นายพีรดลพงษ์ลำเจียกงาม นางสาวไฟซาลาวานอิสซา นางสาวพิชยานันทนาวัฒน์ นางสาวภัทรวดีรุ่งศรีทอง นางสาวภัสราสุวรรณสิงห์ นายพานุวัฒน์ธรฤทธิ์ นางสาวภาวิตายอดธง นายมัคควันสอนเกษตรตริน นางสาวมนศิชาหวังธงชัยเจริญ นางสาวมุทิตากงเพชร นายมูฮัมหมัดวากานาเซอร์ นางสาวมารีเจนดาซิลบาลานี นางสาวรวินนิพาเวทยานุกูล นายรัฐนันท์ไทยสง่า นางสาวรินลดาจันหนู นางสาวรุจิรัตน์พุ่มบัว นายวงศกรคำมี นายวัชรพลมานิมนต์ นางสาววรการชูตระกูล นางสาววันวลีพรหมสุวรรณ นางสาววันวิสาเฉลิมพงศ์ นางสาววรัญญาชาระวงศ์ วรัญญาวงศ์อุรา นางสาววริศราสุวรรณเดชา นายวศินนวเนติวงศ์ นายวศินพิทักษ์ตระกูล นายวสวัสดิ์จันกิ่งทอง นางสาววริณีคลังหิรัน นางสาววิจิตราพรประทุมสุข นายแวนแคนฟาร์ม นายสุภกรรักวงขจร นายสุภวุฒิเหล่าชัยเจริญผล นายสุภสินทัศสวน นางสาวสุภาพิษคงจันทร์ นางสาวสมิราแก้วกสิกรรม นางสาวสราวันทรัพย์พันธ์ นางสาวสิริทัศน์พมรสูตร นางสาวสิรินาถชาญควร นายสุขประเสริฐสารฤทธิ์ นางสาวสุชัญญาลาภประเสริฐมีสุข นางสาวสุดารัตน์อรุณมงคล นางสาวสุทธิดาแก่นบุตร นายสุทธิพลพันลึก นางสาวสุทวีจำเรียง นางสาวสุพิศราธนบัตร นายสุรพงษ์บุญเลี้ยง นางสาวโสมละวันทิพย์ขุนทอง นางสาวหัตถมากองจิว นายอดัมเอลสเนอร์ นายอนุรักษ์เวียงคำ นายอภิรักษ์คุณานพรัตน์ นายอภิวัฒน์ปวงจักทา นายอภิสิทธิ์พันตุ้ย นางสาวอนิชาพลราชม นางสาวอริสราเดชะบุญยะ นางสาวอริสราธรรมพร นายอ่องเพ นางสาวอัญชลีเดโชพล นางสาวอัญชิยาพิทักษา นางสาวอัญชิกาเพ็งสมจิต นายอับดุลรามานอินซานูดี นางสาวอคิรยาไผ่แคล้ว นางสาวอภาสินีทีปากร นางสาวอารัมเรสตุวิยาสติ นายเอกพจน์หมีนาค นายเอกราชสมบัติสวัสดิ์ นายเอเดรียนโฮเซซาคาน นางสาวฮับเซาะมานะ นายฮาฟิลมูฮัมเหม็ดกามาฟาริด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านางสาวระวีวรรณทิพยานนท์ ผู้เป็นบัณฑิต Chulalongkorn University ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ทรงคุณวุฒิที่มหาวิทยาลัยยกย่องให้ปริญญากิตติมศักดิ์ ทั้งขอขอบใจมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมากที่มอบปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชากายภาพบำบัดแก่ข้าพเจ้า คำว่าอิสระทางความคิด ต้องมีอิสระทางความคิด เป็นที่นิยมใช้กันหลายวงการ จนเข้าใจกันไปว่าไม่ต้องฟังความคิดผู้อื่น ถือความคิดของตนเป็นใหญ่ จริงอยู่คำว่าอิสระแปลว่าเป็นไทย เป็นใหญ่ เป็นไทยแก่ตัว ไม่ขึ้นแก่ใครๆแต่
พระยอดเอ่ยพระยอด ฟ้า พระบุญญาธิการ ไกร ถ้าปกป้อง ประคองไทยประดุจเทพ บิดาถนอม พดุง ลูก พเดิมรัก มิพัก ให้ กายใจ ตรอมอยู่ไกล ไกล พระสู้ ยอมเสด็จ ดับ ลำเค็ญ ไทยข้าพระบาท บัณฑิต Chulalongkorn University ที่วานี ทั้งกายใจ ปลื้มประนด พระบทเสีย พระเดชพระคุณ พระกรุณา คือปายกาธิราชบดี พระหฤทัยพระจักรี คือสุข ทุกข์ ของ ประชาอันใด เล่า จะนำชาติ ชนฉลาด เท่าการศึกษา แต่ละพระองค์ทรงนำพา พระโศก ไทยให้เล่า เรียนข้าพระบาท บัณฑิตจุฬา ทวนนา จำนงจำเนียนถวายชีพเพื่อภาคเพียรเทิดพระเกียรติ จุฬาลงกรณ์ ขอพระคุณ รัตนตรัย เทพไทย ฤทธิ์กำธรพิทักษ์พระราชวงศ์อมรมหาจักรี นิรันดร์เทิน
น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ ขอทูลขอเทิดพระนามไทย พระคุณแนบไว้นิรันดร ขอองค์พระเอื้ออาทร หลังพรคุ้มครอง นิสิตพร้อมหน้า สัญญาประคอง ความดีทุกอย่างต่างปอง พยองพระเกียรติเกิดไกล ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชโย นิสิตพร้อมหน้า สัญญา ประคอง ความดีทุกอย่างต่างปอง พยองพระเกียรติเกิดไกล ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชโย